หาแนวสวบ
โดยบ่าวรุ่งอีสานมักม่วน
สวัสดีครับผมบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนครับผมตอนนี้อยู่กับทีมงานครับผมไอ้ลงอีสานมักม่วนแล้วก็น้องเป้อีสานมักม่วนอยู่บ่
มักหมดครับ
มักเบิด <laughs> ครับผมคลิปนี้ก็สิเป็นรายการหาแนวสวบครับผมเป็น อี พี ที่สองนะครับผมซอยจุเนื้อล้วนหนึ่งกิโลครับผมฉลองเพลงสัญญาหน้าฐาน หนึ่งหมื่น วิวโอ้โห สุดยอดเลยว้าวเออ สิมีโอกาส
ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า เคยสัญญากันไว้
สุดยอดเลยพี่น้อง <laughs> เพลงนี้ถ้าผู้ใดบ่ทันได้เคยฟังกะไปฟังให้แหน่เด้อ <laughs> อ่ะแล้วโดนผมกะได้กินซอยจุเทื่อหนึ่งแล้วก็มี เอฟ ซี ขอมานำผมก็เลยจัดให้พอดีถือว่าเป็นโอกาสฉลอง หนึ่งหมื่น วิวเพลงสัญญาหน้าฐานนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะขอประเดิมก่อนเลยคำแรก นะครับ
เอาตัวผีเอาตัวผี
ฮะใหญ่เลยบ่โอ้ยมันโหดพอเดี๋ยวค่อยๆแบบอันนี้ไปก่อนจังหน่อยนะอ่าค่อยไปจังหน่อย
เอาตัวผีเลย
นะครับ อืม อืมโอเคนะ อืมพากินสดๆเลย อืม
คักวะ
ครับ
ไปไป
ปะ
ลองมือ
เอาเอาก่อนผู้ใหญ่ก่อนเด้อจักหน่อยทีหลัง
อืม
นี่ก่อนนี่
อันนี้ขาดหยังบ่เนาะ
เดี๋ยวลองกัน
มันฮ้อนอยู่ครับ
อืมอะไรวะ
อืม
แซ่บอยู่เลย
อัน เมื่อเช้าให้ทีมงานไปซื้อเอ มะระขี้นกแต่ว่ามันบ่มีเนาะแม่นบ่เมื่อเช้า
ครับมีแต่มะระใหญ่
มีแตละมาเนี่ยมะระใหญ่น่าจะแทนกันได้อยู่ดอก เนี่ยใส่ลองกินมันกันนะ อืมแซ่บ อืมหวาน มะระยั่วๆจ้าว่าซั่นนี่ไอ้ซี่ จวด คุยหลายๆตุ้ยขึ้นตุ้ยขึ้นตุ้ยขึ้นปากแก้ม เอา
กินข้าเขียง
เบิดบ่นี่มื้อนี่ตัวนี้โลนึงนี่ ฮะ
เนี่ย
อุ้ยว่าซั่นนี่
บ่ได้กินโดนเนี่ย
บ่ได้กินโดนต้องเบิดเด้
มันจะไม่แน่เผาผ่านมา
ผมกับบ่ค่อยได้กินเอ่อดนปานใดล่ะ นะครับผม บ่ค่อยได้กินโดน จัดตอนใหญ่เลยบ่นี่ กล้าบ่ กล้าบ่พูละตอนเอาบ่
เอาไปพูดตอน
จัดไปพูละตอนยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นพูละตอน
ถ่ายคลิป
บ่เอานี่ละ
เดี๋ยวก็ได้เปรียบ
ยกขึ้นพูละตอน
เอา
โอเคพูละตอนนะพี่น้องโอเค โอเคเดี๋ยวจะเอาก่อนเอง
เอา
โอเคเดี๋ยวเจ้าของช่องเอาก่อนเองผมก่อนเองหัวเลยเดี๋ยวสิว่าบ่ใจ นี่ตุ้ยขึ้นตุ้ยขึ้นพี่น้องเนี่ยใส่ได้หลาย เนี่ย
ขอหมื่นอัพ
นี่ละเดียว
วิวครับวิว
ขอหมื่นวิวในเด้อสาธุ ดูเนี่ยตุ้ยได้หลายตุ้ยขึ้นนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไป อย่ายอม
โอ้
อืม
เออ เออ เดี๋ยวพักก่อน
อืม
สุดยอดแซ่บ
กินได้พักได้บ่กินได้พักซะ
สะใจแห้ง ตอนนี้พูดตอนแค่นั้นนอกกันนั้นเท่ากับซอยตอนหน่อยเยอะปกตินะอืมเอาแบบให้สะใจก่อน
ขาด ขาดขีดอยู่บ่หลาย
อืมขาดขีดจะบ่หลาย นะครับ พี่น้อง สุดยอดเลย
เออเอา อืม
อือหือสุดยอด ผักแก้ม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 เออ เออ มาทั้งพี่บ้านเนี่ย เออ
บ่บ่ใหญ่โพดอีหลี ใหญ่โพดบ่ครับ
อืม
ใหญ่แห้ง
เดี๋ยว
ใหญ่อีหลีเลย กินล้างกล้องได้บ่
อ๋อ
เอ้าหมื่นวิวดิ
ใส่ใส่ใส่เจ้าเจ้าคุยได้หลาย้
โอ ยมาใหม่
ก็ต้องระวังมุม
มาประเดิมเลยเลยครับ
เอ้ยมาประเดิมทีมงานใหม่พี่น้องทีมงานใหม่อันนี้น้องไปน้องไป อืม โหดคือกันนะครับอันนี้โหดคือกัน
แต่ห้องไห้กับบ่ปาน
ทีมงานใหม่โหดคือกัน
โอ้ยอัน เลิกเลิกแกมาลุ้นเนาะ อันนี้สร้างห้องให้
อันนี้สร้างห้องไห้
อันนี้
อีหลี
อันนี้สร้างห้องไห้ครับว่ามันเสือห้องไห้นะครับอันนี้
เออเออเฮ็ดคือจะสอนนี่แหละ
เอาเลยพี่น้อง
เอา ขอให้โชคดีโชคหมัน
สวบ
สวบ
สวบอย่างเดียว
หาเนี่ยสวบ อือหือสุดยอดเลยโอ้โหกินไปจะแสบแม่งมาโอ้อีสาย
ยอดเลย
สุดยอดเลยโอ้โห มากิน ไปเรื่อยๆ โลนึงตรงเบิดเหรอวะ เบิดแน่นอน อืม
เอาไปเลยอ่ะ
อืม เสียดายนะครับเสียดายแต่การตากล้องกินซอยจุ๊บ่เป็นนะครับก็เลยเดี๋ยวเป็นถือโอกาสแบบว่า ถือกล้องให้พอดีเลย
ไปเอาน้ำเพิงมาจะเกี่ยวนะ น้ำเพิงจะเกี่ยวนะไม่ใช่น้ำเพิงจะเกี่ยวนะ
แก่ข้าวเหรอ
น้ำเพิงจะเกี่ยวได้ไหมน้ำเพิง
แก่ข้าวเดี๋ยวยังไงมันบ่
ทำยังไง
น้ำเพิงนะครับผมสปอนเซอร์สนใจอยากเข้าเข้าได้เด้อน้ำเพิงนี่เด้อ กินน้ำเพิงบำรุงนะครับ อยู่คนละแก้วพอดี อ่ะ เอาหน่ามาเนี่ย
เดี๋ยวทอดน้ำมาจ่อง เออ ไป
โอเค เดี๋ยวจะไปเก็บเอา อ่า ตัวตัว อ่าสุดยอดสุดยอด
แต่ปะไป
มาเท่านั้น
สร้างห้องไง
เอาไหมซะเอา ยีราฟไป หน่อยพวดปลาสลาม
เอาไปครับตอนไหนเอา
เนื้อสลาม
ตอนไหนพอดี ตัวแล้วกัน
ตัดแบบนี้ซะบ่นี่ ยังไงนี่บ่ <laughs> แบบกัดแบบกัดกัดแบบเห็นในฝรั่งเขาเห็นเลยโอ้ยบ่กล้าดอกพี่น้อง
เรื่องออกเสียงเลย
<laughs> เป่า โอเคก็นำกินไปเรื่อยๆนะพี่น้อง นะครับผม ตากล้องว่ากินบ่เป็นก็สิลองหัดกิน แม่นบ่โอเค
แมส
สงสัยสิหิวแล้วเพราะว่า กินได้หนาตากล้องเนาะเออบ่เคยกินก็ต้องได้กินตัว ตะกี้ผมก็กินบ่เป็นเด้อพี่น้องผมไปเป็นทหาร เขาเจ้าพากินผมก็ต้องกินแล้วผมหิวเนาะ
กินไม่อยู่
เออ กินเพื่ออยู่เนาะเขาเจ้ากินได้ของก็จะกินได้แล้วโหด จัดเออจัดเออ สไตล์อีสานมักม่วนนะครับผมเดี๋ยวไอ้โลกอีสานมักม่วนกำลังไปเอาบั้งไฟมาจุดบั้งไฟของตะกล้องสองคนนี่นะครับ <laughs> ว่าสิเป็นจังได <laughs> บั้งไฟตะกล้องเฮ็ดเองบ่เคยเฮ็ดบั้งไฟว่าไอ้ลงเอามาแล้วเอาบั้งไฟมาแล้ว เห็นบ่กล้องเห็นบ่ <laughs> บั้งไฟมาแล้วนะครับ อันพี่น้อง ตอนนี้ก็กินไปน่าจะ เครื่องหนึงแล้วนะครับผมอันนี้จะปิดไว้ก่อนจะไปจุดบั้งไฟของตากล้องก่อนนะครับด้วย จุดบั้งไฟของตากล้องก่อน อันนี้ตากล้องเพิ่นเฮ็ดมาผู้ละอันเพิ่นว่าเพิ่นสิ ที่แรกเพิ่นถ่ากันเพิ่นว่า บ่ขึ้นยังกลับบ้านอยู่บ่โอ้ก็ไกลโพดเนาะ <laughs>
โอเค
บั้งไฟสร้างไปนะครับ เอ่อบั้งไฟของทีมงานอีสานมักม่วนนี่แหละครับ เป็นตากล้องใหม่นะครับเป็นทีมงานใหม่ฮะนี่ทีมงานใหม่ มักม่วนบ่
สุดสุด
เอ้ยมันก็ต้องมักม่วนตัวเขาจะอีสานมักม่วนบ่ เนี่ย มันคือโยกวะเหยียบขึ้นเหยียบเนี่ย นะครับบั้งไฟของ ทีมงานนะครับ ของไปนะครับไปอีสานมักม่วน <laughs> ออกไปทอดไก่แห้งขนาดเลย เอาครับ บั้งไฟของทีมงานนะครับบั้งไฟตะกล้องตะกล้องใหม่นะครับบั้งไฟทีมงานใหม่ ทีมงานนับเองเลยนะครับสามสองหนึ่งว่าสันเอ้า
สาม สองหนึ่งไป
เข้าแล้ว เข้าแล้วนะครับเป็นจังไหน ไปแล้วโอ้ ไปได้นะครับ โอ้ไหลไหลไหลอย่างเดียวนะครับไหลอย่างเดียว
มุนเรียบร้อยยังแก่มา
ปลาเขามุนเรียบร้อยนะครับ บังแรกผ่านไปนะครับ เดี๋ยว บังแรกผ่านไปแล้ว กินกินซอยจุก่อน กินซอยจุก่อนจึงจุดบังอีกจังหน่อยหรือจังได จุดเลยบ่ จุดทีเดียวเลยไปสัน จุดของไอ้นี่ ไปมาถือกล้องบานี่ ถ่ายได้บ่เนาะบานี่ โอเค ถือกล้อง เอาบังไฟของตากล้อง ปืนนะครับบังไฟสร้างปืนไป ต่อต่อ นะครับ อ่ะบังไฟของสร้างปืนนะครับบังไฟของตากล้อง ตากล้องหนึ่งนะครับตากล้องหนึ่งตากล้องสอง นับ
สามสองหนึ่งไป
ไป เข้าแล้วพี่น้องเข้าแล้ว สู้ข้างห้างบ่โอ้ โอ้บ่ขึ้นพี่น้อง โอ้สู้สู้สู้โอ้ สู้เว้ย สร้างไปสนะเว้ย โอ้ขมันยะ ขมันย่างกลับนี่เดี๋ยวย่างกลับแท้วะ โอ้ สุดยอดมากๆเลย ดับดับดับ โอเค สรุปแล้วก็ สร้างไปสนะนะครับผม เออ นะครับโอ้เกือบได้ย่างกลับตัวนี้ เกือบคนถ่ายได้ย่างกลับตัวนี้ เอาตรงนี้ดอกแก้มือเพิ่นว่าเดี๋ยวใส่เพิ่นแก้มือแบบเพชรเป็นคอนเทนต์โดยตรงเลยเที่ยวนี้บาด อ่ะหลังจากนี้เฮาก็สิมากินซอยจุแซ่บๆต่อไป จนเบิดนะครับ ต่อเฮา หลังจากจุดบั้งไฟแล้วก็จวดต่อตัวบัดนี้ ใส่คือว่ากินอันข้าโค้งข้าหยังตอนบุญบั้งไฟอย่างนี้ฮะ
บ่มีบุญบั้งไฟแล้ว
บ่
ก็โดนแล้วเลย
ย้อนย้อนมีบุญไฟดิมันก็เลยบ่นี่
แม่นย้อนมีบุญบั้งไฟก็เลยแซ่บ
ข้าโค้งข้าหยัง เนื้อสดอยู่เด้อนี่พี่น้องมึงแดงๆแบบโอ้ สุดยอด
เนื้อสีเนื้อเนื้อสีโม่ทอง
อืม
ครับพี่ว่าอืม
พริกหน่วย
มากันกันนะ
โอ้
เออเออ จัดบัง
เดี๋ยวเอาพริกหน่วย
จัดพี่หน่อย ปึ๊บ จัด
อืมอยากได้นะ
อืมได้แฮะ
โอ้โหดกินเผ็ดได้ตัวนี่
ไปได้ไปเอาเอาอีกหน่อยเนี่ย
บัง อืม
เอาเห็นป่ะ
โอเคพริกบ่เผ็ด
อืมลูกอะไรเนี่ย
เห็นพ่อใหญ่นั่นเราดูดเลือดกล้าบ่ กล้าบ่
บ่กินจ้า
<laughs> บ่กล้าคือกัน อันถ้าคนติดตามถึงแสนคน สิจัดให้กินข้าวโค้งเลย สิขายเป็นโต กินข้าวโค้ง สดๆอีหลีอีหลอเลย
เอาแค่นั้นเลย
หืม
เลยไหม พริก เอาเลย เบาเนี่ยไหมเอาพริกตำแจ่วเลย
บ่เผ็ดได้เดี๋ยวพี่ อ่า
อืม ยอด
เผ็ดด้วยข้างใน
โอ้โหดเกิน เอาอีหลีบ่ อย่าว่า
โอ้ หาหมื่นไปเอาหกหมื่นเก็บไปเลยเนี่ย
<laughs> เออ
เบิดหน่วย
อืมเฮ้ยเฮ้ยโหดวะ
อันคันไม่ได้ล่ะ
บ่ได้กินอีกสองหน่วย
โหดวะเพิ่นนี่วะ
เมื่อก็เมื่อนี่แหละ
โอ้โหสุดยอดแฮง กินเองได้วะบักพริกเป็นหน่วยวะ
เผ็ดด้วย
บักพริกนี่แบบยอมรับอีหลี แต่แต่เมื่อคืนกินมาม่าเผ็ดก็ยังยอมก่อนหมู่เลยบ่ไหว ใกล้เบิดแล้วตัวนี้ข้าวเดียวก็จะเบิดแล้วคนละตอนสองตอนสามตอนเบิด เบิดนี่ก็พอเลย อ่ะเปลี่ยนตากล้องบ่เปลี่ยนตากล้องมาตากล้องอีกผู้นึงมากิน มาเออก้อยเคยกินอยู่บ่ซั่นนี่เคยกินก้อยแต่ว่าบ่เคยกินซอยจุเออมากินก็กินได้อยู่ตัวละเพิ่นว่าเบิ่งหั่นนี่
ซ้ำกันดูก่อนก็
เออจัดไปเอาคำใหญ่บ่คำใหญ่น้ำหมูบ่
โอ้ย
บ่ไหวแม่นบ่เออ โหดบ่เอาผักบ่ เอ โอ้
พริกน้ำเนี่ยพริกน้ำเนี่ย
ได้คือกันเว้ยได้คือกัน
อย่าอย่าอย่ายอม
อย่ายอมอย่ายอม
เออพริกตัว
เอออย่าอย่าอย่าไปยามได้เฮ้ยเฮ้ยอีหลีว่ะเฮ้ยอีหลีว่ะ บ่จิ้มน้ำจิ้มเลยบ่นี่ โอ้ยอมกันบ่ได้อีหลีไว้สองคนนี่ แน่นอนแน่นอน โอ้ ตอนแรกว่ากินบ่เป็น แต่ว่าเคยกินก้อยผมมาลองชิมเบิ่งคำหนึ่งก็ว่าแบบโอ้กินได้ว่าซั่นนี่แซ่บเพิ่นว่า <laughs> บ่แซ่บก็ต้องแซ่บติเพราะว่าหิวเนาะเพราะว่าบ่ได้กินข้าวมาทุกคนนี่บ่ได้กินข้าวมาเนาะ ตากล้องบ่กินน้ำหมูมันก็ต้อง ต้องได้กินแล้วกินเพื่ออยู่เนาะ <laughs>
ออกแสงแถมมาแรง
สี่คนโลหนึ่ง
พริก
โอ้
แดง
เดี๋ยวค่อย
เบิดเรียบร้อย อ่ะ สำหรับคลิปนี้กะมีแค่นี้ครับผมหาแนวสวบ อี พี สองต่อไปเขาจะสวบหยังกะฝากติดตามนำในเด้อครับผมอันนี้ฉลองเพลงสัญญาหน้าฐาน หนึ่งหมื่น วิวถ้าฮอดจัก สองหมื่น วิวอาจจะฉลองหาแนวสวบอาจจะเป็นเอ่อหนูอบโอ่งหรือว่าเป็นเป็นหมูหันจังซี่นะครับก็คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ สุดยอดเลย
สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า เคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมหน้าฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสแน่เด้อโรคภัยที่เจอจงเศร้าอุสาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน